ครบรอบ สาม ปีการจากไปของคุณแตงโมนิดานะครับ เข้าฝันอยากกินแกงส้มหน่อไม้ดอง พี่เต้มงคลกิตติ์เล่าความฝันครบรอบ สาม ปี แตงโมบอกอยากกินแกงส้มหน่อไม้ ส่วนตอนนี้วิญญาณไม่มีพลังมากพอจ่อทำบุญใหญ่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับ ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์นำอาหารคาวหวานมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณนางสาวภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์หรือคุณแตงโมนิดา ภายหลังการจากไปครบรอบ สาม ปีว่าตอนแรกตนไม่มีอะไรจะไปให้ ดี เอส ไอ แต่ว่าตอนหลังก็มี ซึ่งตนก็ไม่ได้คาดคิดเพราะเรื่องราวผ่านมาถึง สาม ปีแล้วก็ไม่คิดว่ากล้องวงจรปิดจะเก็บไว้ แต่ก็มีการเก็บไว้ซึ่งเป็นหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่นำไปให้กับทาง ดี เอส ไอ ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานายมงคลกิตติ์ยังกล่าวต่ออีกว่าวันนี้ตนนำน้ำดื่มน้ำแดงขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานขนมไทยห่อใบตองซึ่งทางแม่ของแตงโมบอกว่าเป็นของที่คุณแตงโมนั้นชื่นชอบและยังมีแกงส้มผักรวมซึ่งจริงๆแล้วแตงโมมาสื่อและขอส่วนบุญกับคนที่ตนรู้จักบอกว่าถ้ามาทำบุญเขาขอให้จัดเมนูตามนี้อยากกินแกงส้มหน่อไม้ดองของภาคใต้แต่ตนหามา สองถึงสาม ตลาดแล้วไม่มีเมนูดังกล่าวจึงเป็นแกงส้มผักรวมแทนซึ่งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับวิญญาณแตงโมได้มาหาตนเหมือนปลุกให้ตื่นให้มาดูกล้องวงจรปิดซึ่งตนก็ขี้เกียจดูเพราะภาระหน้าที่การงานเยอะแต่ไม่ได้ตนต้องตื่นขึ้นมาตอนนั้นแตงโมดูไม่ค่อยสดใสนะครับดูมีอาการเครียดเมื่อถามว่านอกจากอาหารแล้วแตงโมมาสื่ออย่างอื่นด้วยหรือไม่เช่นเรื่องความยุติธรรมนายมงคลกิตติ์ก็กล่าวว่าตนคิดว่าแตงโมคงไม่มีแรงขนาดนั้นเพราะการที่วิญญาณจะสามารถสื่อสารได้ขนาดนี้ต้องมีคนทำบุญหนักๆเช่นทอดกฐินกองใหญ่ๆสร้างพระอุโบสถซึ่งต้องใช้เงินหลายล้านและตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาความยุติธรรมอยู่วิญญาณคงทำอะไรได้ไม่มากอย่างมากก็ไปหาคนที่เขารักแต่ก็เป็นในรูปของเสียงและความฝันซึ่งต้องเป็นคนที่เขารักเท่านั้นส่วนการทำบุญนี้เป็นการทำบุญให้กินแค่มื้อเดียวแต่การทำบุญใหญ่ต้องทอดพระป่าทอดกฐินสร้างอุโบสถสร้างกุฏิอะไรแบบนั้นส่วนที่แตงโมมาสื่อสารผ่านตนนั้นก็คิดว่าตนน่าจะมีความหวังดีที่ทำให้เขาเราไม่ใช่ญาติเขาซึ่งต่อมานะครับนายมงคลกิตติ์ยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนที่เลือกมาทำบุญอาหารคาวหวานให้คุณแตงโมนั้นได้เลือกมาในช่วงเวลา เก้าโมงเก้านาทีนั้นเพราะอยากให้คดีก้าวหน้าไม่ให้จบแบบคลุมเครือให้มันดีขึ้นกว่านี้ซึ่งมีหลายคนช่วยกันอยู่โดยส่วนใหญ่ก็ตั้งใจช่วยกันเพียงเพราะว่าอาจจะมีการถูกบ้างผิดบ้างก็ให้อภัยกันไปส่วนเรื่องกรณีมือถือของคุณแตงโมและผ้าสีขาวนั้นตามหลักการสามารถตรวจเช็คได้ที่ไปรษณีย์เพราะมีข้อมูลทางราชการที่เก็บไว้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนส่งให้ทางบางแจ็คส่วนที่มีการอ้างว่าคนของตนโทรศัพท์หาบางแจ็คเพื่อพูดคุยเรื่องโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมและเรื่องของผ้าขาวของแตงโมนั้นตนไม่ทราบเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งก็ต้องไปดูหลักฐานการส่งของเหล่านั้นว่าที่ไปหาทางบางแจ็คส่วนพูดคุยอาจเป็นเรื่องการประสานงานกันก็ได้ตนก็ไม่ทราบว่าเรื่องไหนเพราะฉะนั้นตามหลักการจริงๆคือต้องดูตอนส่งว่าใครเป็นคนส่งไปให้บางแจ็คจุดนี้เป็นพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบได้เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จก็สามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พาดพิงว่ามีการเรียกรับเงินนั้นเรื่องคดีของคุณแตงโมนายมงคลกิตติ์กล่าวว่าไม่เคยมี มีแต่ถูกกล่าวหามากกว่า และมีคนพูดไปมาว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทบ้างอะไรบ้าง ให้เลิกยุ่งคดีนี้บ้าง ก็เป็นการพูดคุยกันเท่านั้น เป็นการโต้เถียงกัน แต่โดยส่วนใหญ่คนที่มาขอคดีก็เป็นพวกรัฐมนตรีที่ไม่อยากให้เรายุ่งแค่นั้น ก็ส่งคนไปร้องเรียนให้เลิกยุ่ง แต่ส่วนเรื่องเงินนั้นไม่มีตัวเลขไหนให้เห็น มีแต่คำพูดใครจะพูดอะไรก็พูดได้ ซึ่งเรื่องนี้อยู่ที่การกระทำมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ตนก็ยังเชื่อว่าแตงโมไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ ตนยังเชื่อเหมือนเดิมว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงความคิด ถ้าเปลี่ยนแปลงความคิดก็ต้องบอกว่าตกท้ายเรือ แต่ตนไม่ได้เห็นว่าเป็นความคิดแนวนั้นนะครับ ส่วนเรื่องคดีนั้นคุณแม่ก็ไปถอนฟ้องเอง เพราะตามกฎหมายผู้เสียหายในคดีอาญาของผู้จากไปนะครับ จะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็เป็นดุลพินิจของแม่ของคุณแตงโมนะครับ คนอื่นเป็นแค่คนช่วย แล้วตนก็ยืนยันว่าตนไม่เคยหวังร้ายกับนายอัจฉริยะ เพียงแต่อาจจะเข้าใจผิดกันได้ ซึ่งหากเวลาผ่านไปแล้วความจริงปรากฏก็จะเห็นว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามถ้าจะให้วิญญาณของคุณแตงโม เวลาไปเจอใครใส่ชุดสวยงามหน้าตายิ้มแย้มก็ต้องทำบุญกฐินใหญ่ ถ้าทำได้ต้องทำที่วัดค้างคาว เพราะร่างของคุณแตงโมนั้นขึ้นที่หน้าวัดค้างคาว ซึ่งเป็นวัดที่ตนมาจุดธูปบอกขอให้พบตัวร่างของน้องนะครับ จากนั้น สี่สิบ นาทีร่างก็ขึ้นมาเลย ก่อนที่เสี่ยสมพงษ์จะไปลากมา วันนี้เป็นวันครบรอบ สาม ปี เมื่อเช้าก็ได้ทำบุญใส่บาตรด้วย อย่างไรก็ตามหากตนทำงานได้เงินมา หนึ่งถึงสาม ล้านบาท ก็จะไปทอดกฐินที่วัดค้างคาว โดยเป็นเจ้าภาพเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อเก้าและน้องแตงโม เพื่อพระปฏิสังขรณ์อุโบสถและทำนุบำรุงศาสนาที่วัดค้างคาว เพื่อแบ่งส่วนบุญกันระหว่างหลวงพ่อเก้ากับน้องแตงโม เพื่อให้เป็นบุญใหญ่นะครับ เมื่อถามว่าคิดว่าคดีนี้จะหาตัวผู้กระทำความผิดได้หรือไม่ หรือมีคนติดคุกบ้างหรือเปล่า ทางนายมงคลกิจก็กล่าวว่าต้องดูคดีแรกก่อนนะครับ ซึ่งซึ่งต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้พิพากษาว่าตัดสินอย่างไร ส่วนคดีใหม่ก็ต้องให้รู้ว่าทาง ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ หากรับเป็นคดีพิเศษก็เชื่อว่าจะสามารถหาตัวคนผิดได้ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนนะครับ เมื่อถามว่าคุณแม่ของน้องแตงโมได้ปรึกษาบ้างหรือไม่ว่าจะไปให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ ไหม นายมงคลกิจก็กล่าวว่าเขามาปรึกษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งตนแนะนำให้ไปพบ ดี เอส ไอ เพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจตามกฎหมาย ซึ่งแม่ก็ยังมีความเชื่อเหมือนเดิมว่าเป็นการปตกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามีพวกน้อยแกก็ไม่กล้าพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้ามีพวกเยอะแกก็กล้าพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คุณแม่ไม่ได้กลับไปกลับมาจะเกิดความกลัวในตัวเองว่าอาจถูกฟ้องร้องได้ ซึ่งแม่ก็ไม่ได้มีเงินมาสู้รบกับคนรวยได้มากสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อถามว่าหากคุณแตงโมอยู่แถวนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณแตงโมหรือไม่นะครับ ทางพี่เต้ก็กล่าวว่าทุกคนก็ช่วยกันอยู่ทั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษทั้งทีมบ้านพระอาทิตย์หลายคนก็ช่วยกันอยู่นะครับ ตนก็เอาใจช่วย พอช่วยกันไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรแล้ว เพราะหลักฐานให้ทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วนะครับ